สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ครับมาพบกับอูนำชัยเด้อครับผมตามกันต่อคลิปที่สองครับผมอยู่น้องเหมือนเดิมนี่แหละครับมาหันกลับเข้าไปบ้านครับผมไปซ่องเบิ้งออมน้ำโชค นี่แหละครับได้ออกมาอีกแล้ว ได้เข้าไปโทรหาพ่อลึกลับครับผมพ่อลึกลับเพิ่นกำลังอยาก เกี่ยวเขา สีเขาอยู่ครับผมโทรไปจักเป็นเสียงหยังเป็นเสียงหยังเนาะครับพอเพิ่นก็เลย อ่า บอก เม็ดเดียวไปเลยสามตัวบน เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งครับผมว่ามีตัวใดแน่ เม็ดเดียวเท่านั้นครับ นี่แหละครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณพ่อลึกลับเด้อครับผมที่นำข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเนาะครับ ก็ขอให้ถูกส่งมันมานำกันในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดนี้ นี่แหละครับมาถ่ายเบิงน้องน้ำเหมือนเดิมครับ แค่เปลี่ยนวิวขยับมาอีกครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศดีครับ เช้านี้ แต่ว่าขี้ตมเนี่ยเยอะเยอะแน่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ กลับไปตรงล่างรถออกซะแล้วเดี๋ยวคลิปสาม ผมสี่ อัดอยู่เฮียนครับผมทั้งเทีย อาคิดหน่อยสิได้อาบน้ำครับผมสิได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งไปนำกันเลย คนน้อยอาบน้ำ <laughs> นี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปสามผมจะตามต่อให้คลิปที่สามเจอกันที่บ้านครับผม นี่ครับลมกำลัง พัดมาเรื่อยๆครับผมนี่แหละครับย่ามเหรียญวาวขึ้นสูงขนาดครับช่วงนี้ นี่แหละครับบรรยากาศตั้งแต่น้อยๆแลนวาวกับน้องเนาะครับขึ้นสูงขนาดครับท่านผู้ชมเขาเจ้าเกี่ยวเขาเลี้ยวๆนี่แหละครับ พอดี อ่าไฮหน้าเป็นแปลน แลนสุดเดินเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเป็นแดแน่นอนครับทางบ้าน เอฟ ซี ทางช่อง คิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮาบ่ครับคนไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่กวางอยู่ไกล ฟ้าก็เริ่มกระจ่างใสขึ้นแล้วน่าสิเกี่ยวเขาได้แล้วครับมื้อนี้ ลมหนาวพยากรณ์อากาศบอกว่า เริ่มหนาวแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสามขึ้นไป จนว่าฮอด ครบกำหนดความหนาวมัน นี่แหละครับ ระมัดระวังกันได้ครับท่านผู้ชม การ ใช้การอยู่นะครับท่านผู้ชมถ้าหนาวไรก็ ต้อง ห่มผ้าครับ ช่วงนี้โรคเยอะป่วยนี่ค่าเดียวครับผมไอมัดมือมัดขึ้น น่ากลัวครับช่วงนี้ มากับลมหนาวมากับบรรยากาศเย็นๆนี่แหละครับเชื้อโรคมาเร็วครับ เอาคลิปนี้ครับ พอลึกลับเปิ้นกะ แนะนำให้ ฟันธงเม็ดเดียวหรืออยากตัดเลนก็ตัดแต่ว่าเปิ้นให้เม็ดเดียวมาเลยเปิ้นฝัน เห็นเงินใบสิบ สมัยเก่า นี่แหละครับเปิ้นบอกแค่นี้ ว่าฝันเห็นเงินใบสิบ ผมก็บ่รู้คือกันว่าสมัยก่อนมันมีอยู่บ่ครับใบ ใบสิบ ส่วนมากผมรู้ตั้งแต่ว่ามีแต่เหรียญเหรียญสิบครับผม นี่ก็บ่แน่เนาะครับสมัยก่อนเพิ่นน่าจะเห็นมาก่อนเนาะครับ เอาก็ลองเบิ่งนำกัน เป็น เพียงแนวทางตัวเลขนำมาแบ่งปันครับผม พิจารณาในการรับชมรับฟังนำกันเด้อครับผม นี่แหละครับ อยากให้ เอฟ ซี ทางช่องมันมานำกันทุกท่านคือกันล่ะครับ ลองเบิ่ง แนวทางครับ คลิปแรกก็จัดให้เราได้อครับเป็น แนวทางตัวเลข ลงมือเช้า เลขวิ่ง เอฟ ซี ใจดีครับผมวิ่ง ล่างเม็ดเดียวจับคู่เม็ดเดียวฝากติดตามให้ด้วยครับคลิปแรก ของมือเช้ามือนี้ครับผมวันที่สิบสาม คลิปสองนี่ก็คือพ่อลึกลับครับเดี๋ยวคลิปสาม รอลุ้นครับผมจะเป็นเซียนท่านใด จะเป็นเซียนท่านไหน คือยังเสียงรถเกี่ยวเขาเลยแหล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยว มื้อนี้ถ้าเขาเจ้าเกี่ยวเขานะครับ ผมสิไปถ่ายให้เบิ่ง กับน้องแบงค์ครับไปได้ครับอีกแต่ว่าช่วงนี้ฝนมันตกน่าจะบ่ได้ครับอีกโดนอยู่ครับ มื้อนี้เกี่ยวเขาครับท่านผู้ชมเอา มาเบิ่งตัวเลขนำกันซะก่อนครับก่อนสิไปคลิปสาม นี่ครับผมพ่อลึกลับวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดครับ สามตัวบนครับ หนึ่งเก้าศูนย์เม็ดเดียวนี่แหละครับ เม็ดเดียวเท่านั้น ให้ เอฟ ซี ทางช่อง เลือกซื้อนำกันครับผม เลือกจะตัดเหรียญหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์นี่แหละครับ <coughs> ลองเบิง แต่ว่าพอเพิ่นบอกมั่นใจเม็ดเดียวซ้ำตัวตรงไปเลยที่ เอฟ ซี รอคอยกันมาเยอะ พอเพิ่นก็เฮ็ดหรือว่าฝันเป็นเลขสูตรมาตลอดเด้อครับผม พรรษาออกพรรษาแล้ว ก็ เลขฝันก็สิแม่นนี่แหละครับผมลองเบิ่งครับ เอาที่แรกเพิ่นให้เลขสูตรเลขคำนวณไปจังซี่เนาะครับบัดพอออกพรรษาแล้วเพิ่นให้เลขความฝันมาเลย นี่แหละครับรอลุ้นด้วยกัน หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักครับให้ เอฟ ซี เลือกพิจารณาเบิ่งนำกันครับผม ถ้าอูน้ำชัยอน้ำโชคบ่ผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ เดี๋ยวสิไปตาม ถามเลขลาวเทิงเลขไทยพ่อใหญ่อยู่เด้อครับ ว่าพ่อใหญ่เฮ็ดได้ไปถ้าเฮ็ดได้แล้ว สิลงให้ เอฟ ซี อย่างด่วนๆเลยครับ นี่แหละครับรอติดตามเลยครับผม เลขลาวพ่อใหญ่และหวยไทยพ่อใหญ่นี่แหละครับพ่อใหญ่ก็ นำข้อมูลแนวทางอยากให้ลูกหลาน ปังๆนำกัน เลขลาวพ่อใหญ่ตะกี้เพิ่นก็เข้าดีเนาะครับช่วงนี้ก็เข้าดีคือกันแต่ว่าบ่ได้ลงบ่ได้ตามเพิ่นก็เฮ็ดไว้ว่ามันมีเข้าอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาซองอ๋อน้ำโชคมาลงเลขลาวพ่อใหญ่เด้อครับถ้ามื้อใดเพิ่นเฮ็ดแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวตัวนี้เพิ่นก็อยู่ทุ่งนาพุ่นแหละครับเพิ่นเอาผ้าล้านเพิ่นก็บอกให้อูน้ำไส้ อ่า มาอัดคลิปถาโลด ถ้าได้ยากดอก ยากก็คือให้ผมขี่รถอีแตนลงไปแล้วก็เอาข้าวขึ้นมากวดลงใส่ลานแค่นี้ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เพิ่นก็สิไปคุมรถเกี่ยวไปเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาส่ำนี้แหละครับ เพิ่นก็เลยบ่ให้อูนำไชยากนำให้ผมมาอัดคลิปให้ให้ครบเลย นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม พ่อลึกลับครับ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสิบแปด นี้ สามตัวบน หนึ่งเก้าศูนย์ เม็ดเดียว ต้องมีเห็นครับ รอลุ้นนำกัน นี่แหละครับ เอฟ ซี ทางช่องอยากตัดเลนกะตัดได้เลย หรือว่าถ้าจะมักในนี้กะจัดได้คือกัน บ่เสียหายครับ แนวทางตัวเลขมาได้ทุกรูปแบบอยู่ที่ดวง เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ เอาเริ่มเข้าหน้าหนาวเกี่ยวข้าวมาแล้วตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆครับ รอลุ้นว่าข้าวสิได้หลายปานใดครับ แล้วก็ รถสิฮ้างคาไร่นาอีกบ่ มันแค้นเฟียงครับผม ช่วงนี้มันช่วงฝน ถ้าเฟียงมีน้ำมีฝนนี่ก็คือมันเข้าไปมันบ่ดันออกคือแห้งๆเนาะครับ มัน อันนี้มันเปียกมันดันออกยาก คาแหน่แค้นเฟียงแหน่ รถเกี่ยวก็ได้ นี่แหละครับผมดูแลรักษายากซุมื้อนี้มันมีกันซุบ้าน มีกันทุกบ้าน มันก็เลยญาดกันญาดกันลงนาแหละครับผม แต่กี้ญาดคิวกันรถเกี่ยว บัดซุมื้อนี้ติครับ รถเกี่ยวเต็มบ้านเต็มเมือง เอามาเบิ่งตัวเลขก่อนสิจบคลิปกันไป พ่อลึกลับครับผม สิบหก พฤศจิกายน หกสิบแปด สามตัวบนนี่แหละครับ หนึ่งเก้าศูนย์ เม็ดเดียว แคปหน้าจอนำกันได้เลยครับ มาเรื่อยๆครับผม แนวทางครับอยู่ที่ดวงทุกท่านเหมือนเดิม ขอให้สุขๆมันๆนำกันเด้อครับผม ท้ายคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณ อ่าพ่อลึกลับครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับก็อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม มันหมานนำกันพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ